ก็ถ่ายรูปเลยพอปลดล็อกเอ้าหายเลย ผมก็ไม่เคยเจออีกเลยเนี่ยเราก็ไม่เห็นภาพเนี่ยเราก็เชื่อโบราณเขานะก็ฟังโบราณเขาบอกมาให้เอาหนามไผ่หนามสับปะรดหนามหวายพวกเนี้ยเอามาติดไว้กัน เราก็ไม่เชื่อเนาะแต่ก็ไม่ลบหลู่ครับผมมันติดมันถ่ายทอดนะผมเปิดแล้วมันเจอ มันเป็นดวงไฟอะไรเงี้ยครับ ทางวิทยาศาสตร์เขาก็ว่าเป็นพลังงานอะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจแต่ถ้าโบราณเขาก็ว่าเป็นผี เราก็เชื่อโบราณใช่ไหมก็ฟังโบราณเขาบอกมาให้เอาหนามไผ่หนามสับปะรดหนามหวายพวกนี้เอามาติดไว้กัน เราก็ไม่เชื่อเนาะแต่ก็ไม่ลบหลู่ครับผม ลูกไก่อะลูกไก่เล็กเดือนสองเดือนเนี่ยหายเรื่อยเลยประมาณ10 วัน2 อาทิตย์บ้างหายอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจเอ๊ะมันหายหนึ่งครั้งแล้วก็เว้นได้อาทิตย์นึง10 วันหายอีกครั้งหนึ่ง ผมเอาแล้วก็อยู่ได้2-3 วันหายอีกเงี้ย ผมก็แปลกใจผมก็ไม่รู้จะโทษใครเพราะว่า กรงที่ผมเลี้ยงไก่เนี่ยกรงอนุบาลเนี่ยมันจะ มีฝาปิด มันหายตลอดเลยผมก็ไม่รู้ยังไงผมก็เลยคิดกับแฟนปรึกษาแฟนว่า จะซื้อกล้องวงจรปิดมาติด พอติดได้สัก ประมาณ10 กว่าวันนะครับ มันก็ไม่รู้ว่า อะไรคือดวงไฟอะไร มันติดมันถ่ายทอดนะผมเปิดแล้วมันเจอ มันเป็นดวงไฟอะไรเงี้ยครับ ทางวิทยาศาสตร์เขาก็ว่าเป็นพลังงานอะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจแต่ถ้าโบราณเขาก็ว่าเป็นผี พูดกันตามตรงเลยครับผีกระสือโบราณเขาพูดอย่างนั้นแหละ ครับแต่ว่าเรายุคสมัยใหม่แล้วก็เป็นพลังงานอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วแต่คนจะเชื่อกัน แต่ก็มีหลักฐานอย่างที่เห็นนะครับมีอยู่7 คลิป ผมนั่งบันทึกตั้งแต่ เที่ยงคืน นั่งคนเดียวเนี่ย ยันตี 4อ่ะ ดวงไฟมันจะหายไปประมาณตี 4ตี 4มันหายไปเลย แล้วก็ เนี่ยก่อนมันจะหายนะมันจะ มาตรงนี้พอเจอกล้อง วงจรปิดมันจะหมุนตามมันก็จะชะงักประมาณวินึงอ่ะมันชะงักแล้วมันก็พุ่งไปเลยออกนู่นไปเลยครับเข้าป่าไปทางนู่นเลย มีตะข่ายมาบ้าง ใช้หนามบ้างหนามสับปะรดหนามหวายหนาม เลี้ยวไผ่อะไรเงี้ยป้องกันไว้ แต่ครั้นี้เขาก็ไม่ค่อยเชื่อกันนะบางคนนะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรแน่เราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ เนี่ยก็ใช้วิธีแบบนี้ครับผม